โยมก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีแล้วที่นี่เรียกสอบอารมณ์ไหมเจ้าคะ
ก
พระอาจารย์
็ไม่มีอะไร ไม่มีสอบอารมณ์ไม่มีส่งอารมณ์
อ้าวแล้วอย่างผู้ปฏิบัติมาอย่างเงี้ยอย่างโยมมาเนี่ยเราจะมาเจอพระอาจารย์ยังไงวันหลัง
ก็คุยกันอย่างเงี้ยเล่าสู่กันฟังแบบเนี้ยไม่มีสอบอารมณ์ส่งอารมณ์อะไรแล้วก็มาคุยเล่าสู่กันฟัง
แล้วเวลาโยมเข้าไปในห้องแล้วโยมจะมาหาพระอาจารย์ได้ตอนไหนเวลาไหน
ก็มาคุยแบบนี้แหละ ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาส่งอารมณ์ไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะสอบอารมณ์
แล้วเราจะมาวันไหนถ้าอย่างนั้น
มาวันไหนก็ได้
ที่เรา
มาได้เลย
อยากมาอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ มาได้
ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา อ๋อ
ตอนไหนไม่สะดวกมาคุยได้ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปสอบอารมณ์เดี๋ยวเราจะไปส่งอารมณ์มันจะมีอะไรในใจอ่ะไอ้ส่งอารมณ์ไม่เอาอะไรไปส่งอารมณ์ดีเนาะ
ใช่มันจะหาเรื่องแล้วว่าจะคิดแล้วว่ามันจะคิดแล้วว่าเอ๊ะเราทำอะไรมานั่งสังเกตแล้วเราก็จะต้องไปบอกท่านยังไงไปถามยังไง
หาเรื่องดีๆมาคุย ตรงนี้ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
ตรงนั้นไม่เอาไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาส่ง <laughs> ไม่ต้องมารายงานแบบนั้นไม่เอา
อ๋อ
ตรงนั้นนะผู้ปฏิบัติจะเครียด
อ๋อ
ต้องหาเรื่องมาส่งอารมณ์ไม่เอาตรงนี้ไม่เอา
อ๋อ
เอามีอะไรที่ไม่สะดวกที่จะให้ช่วยก็มาคุยเล่าสู่กันฟังแบบนี้
อ๋อ
มันไม่ต้องหาอะไรมาส่ง ไม่ต้องหาเรื่องดีๆมาส่ง <laughs> คุยเรื่องที่มีที่ประสบการณ์แบบนี้เนี่ยคุยแบบเนี้ย
แล้วพระอาจารย์ไม่ให้คนไปเรียกมาเหรอคะเผื่อเกิดไม่มีคนมา
ไม่ ก็บางทีก็ถ้าเขาจะมาเขาก็มา ใครสนใจก็มา <laughs> เพราะอาตมาไม่ค่อยได้คิดว่าจะไปสอบอารมณ์ใคร
อ๋อ อ๋อโยมก็เข้าใจว่าท่านต้องมาสอบอารมณ์หรืออะไร
ไม่มีที่นี่ไม่มีอาตมาไม่มีไม่คิดว่าจะสอบอารมณ์ใคร
อ๋อ
นะแล้วก็ไม่ได้คิดจะให้ใครมาส่งอารมณ์
อ๋อ
เพราะว่าตัวนั้นมันจะมีหาใช่ไหมเอาเช่นโยมคิดว่าจะวันนี้นะ มาสอบอารมณ์นะโยมก็จะหาเรื่องมาส่งอารมณ์สิ
ใช่มันจะต้องหาเรื่องคิดแล้ว
ตัวนี้ไม่เอา อันนั้นไม่ใช่ของจริง ของจริงที่ทำอยู่แล้วตั้งแต่ตื่นจนหลับ
คือถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเรามาหาพระอาจารย์ได้เลยทำไมคุยอย่างนี้จะไม่รู้เรื่องนะพระอาจารย์
ได้เลย ก็ไม่รู้สิแล้วถ้าไปสอบอารมณ์นะแล้วก็เอามาส่งอารมณ์นะก็จะไอ้เรื่องดีๆมาคุยไอ้เรื่องที่ปฏิบัติอยู่ก็ไม่รู้เรื่องตัวเองก็ไม่รู้เพราะไม่กล้ามาคุยยิ่งมีหลายๆคนด้วยเอาเรื่องไม่ดีมาคุยเดี๋ยวอายเขา
แล้วที่นี่มีกฎเกณฑ์บังคับไหมว่าห้ามไปคุยกันอะไรกัน
ห้ามไปคุยกับคนอื่นนอกจากมาคุยสนทนาธรรมเนี่ย
อย่างสมมติโยมจะมาหาพระอาจารย์อย่างเงี้ยโยมก็จะต้องไปเรียกอีกคนนึงมาอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้
ได้นะคะ
มาคุยสนทนาธรรมตรงนี้ได้แต่ถ้าไปคุยกันที่ห้องที่นู่นที่โรงครัวนั้นไม่เอา
ค่ะ เปล่าเราก็ไปตามแกจะได้มาสองคนอย่างเงี้ย
ได้
ดี
คือมาคุยกันแบบปกติธรรมดา มาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะ
อย่างเงี้ยดีค่ะพระอาจารย์ฟัง
แล้วมันจะแก้ถูกจุดเหมือนเราคันที่ไหนต้องแก้ตรงนั้นมันผิดที่ไหนเราแก้ตรงนั้น แล้วเราสามารถจะชี้ให้เห็นด้วยว่าไอ้ตรงนี้เป็นยังไง เห็นไหมไอ้ที่ผิดนะผิดยังไง และที่ถูกถูกยังไง
คือถ้าเราเข้าใจถูกอย่างเงี้ยโยมคิดว่าโยมอยู่ตรงนี้เสร็จถึงโยมไปกลับไปบ้านเรายังแก้ไม่ได้เด็ดขาดหรอกแต่เราก็ยังรู้แนวทาง
คือมันต้องทำความเข้าใจให้ถูกก่อนขั้นการฟัง
อ่า
และขณะที่กำลังฟังเนี่ยมันละความเห็นผิดว่าเป็นเราได้ด้วยนะขั้นการฟัง ความเห็นผิดว่าเราเคยเข้าใจผิดมางี้ทำผิดอย่างนี้
อ๋อ
พอเห็นถูกปั๊บไอ้ตัวความเห็นผิดตัวนั้นมันก็จะคลายไป
อ่าใช่
นะฮะมันต้องฟังให้เข้าใจตัวนี้ก่อน
ใช่
พอเราเข้าใจถูกตรงนี้ปั๊บไอ้ความเห็นผิดมันก็คลายตัวออก
ค่ะ
นะ อุปมาเหมือน แสงสว่างคือปัญญาพอมันเกิดขึ้นปั๊บไอ้ความมืดคือโมหะมันก็หมดไปตอนนั้น
ค่ะอืม
เนี่ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปทำมาหลายปีแล้วจะให้มันเลิกวันนี้คงยาก ต้องใจเย็นๆ
โอ้โห ยากจริงๆนะ
จริงๆแล้วมันต้องลองผิดลองถูกแบบนี้แหละ
อ่า
แต่สติปัฏฐานนี่ที่ยากเนี่ย
โอ้ยาก นี่แหละ
เข้าใจยาก
ที่ดันด้นมาหาพระอาจารย์ก็เพราะอย่างนี้แหละ
ตอนนี้ก็คิดว่าคงไม่เสียเที่ยวมาหรอก แล้วก็ น้อยคนที่จะมาไม่มีใครมา ไม่มีใครสนใจไม่รู้นะ อาตมาว่าเขาไม่สนใจกันถ้าสนใจเขาต้องมา อุปมาเหมือนสมัย ที่อาตมาเริ่มปฏิบัติใหม่ๆ
ค่ะ
พอรู้ว่าที่ไหนมีกัลยาณมิตร ก็จะไปไกลแค่ไหนก็ไป
อ่ะ
เนี่ยเหมือนกับโยมเงี้ยพอรู้ว่าที่นี่มีอาตมาอยู่ก็มาอย่างนี้ ไกลแค่ไหนก็มานะ เพราะเมื่อก่อนอาตมา ที่อยู่มูลนิธิแน่พอ จะเข้าพรรษา ช่วงนั้นก็ปฏิบัติ2 เดือนแล้ว
ค่ะ
พอเข้าพรรษาเนี่ยอีก3 เดือนเป็น5 เดือน นั่นออกเลิก เรียนจบไปแล้ว2 ปีจบไปแล้วแล้วเข้าปฏิบัติเนี่ย5 เดือนเนี่ย
อืม
ตอน3 เดือนในพรรษาเนี่ยที่แม่อยากจะไปวิวัตตะ
อ่า
ไปหาอาจารย์ปณี
ค่ะ
ไม่อยากจะแหกพรรษาไป นั่นดีว่าติดพรรษานั่นนะถ้าไม่ติดพรรษาก็เพ่นไปนานแล้ว
เห็นไหมโยมอุตส่าห์อยู่ในห้องโมแท้ๆยังมานี่จ้อยเลยพวกนั้นงงเป็นแถว
จุดประสงค์อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เรียกว่า ด่านแรกอ่ะ
นี่แหละ
ฟังให้เข้าใจถูกไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นรถที่กำลังวิ่งก็หา
พระอาจารย์แล้วอย่างกำหนดท่านั่งท่านอนเนี่ยหรืออาการเนี่ยมันกำหนดไปถึงรูปเลยหรือว่าดูแค่ความรู้สึกลอยๆคือความรู้สึกเนี่ยมันไม่จับตรงรูปใช่ไหมคะ
ตรงนี้
หรือว่าจะดูที่รูปเลยตรงๆหรือยังไงไอ้กำหนด
ไม่ใช่ไม่
นี่แหละโยมที่โยมถามในไลน์โยมก็ยังว่า พอปฏิบัติมาเมื่อก่อนโยมก็เข้าใจว่ามันไม่ต้อง โยมก็เลยพอเอาจริงๆตกลงมันตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรหรอกยังไม่ต้องกำหนดอะไรไม่ต้องทำความรู้สึกตัวอะไร เพราะว่าของเก่าตัวเนี้ยมันจะไปลงร่องเก่า
อ๋
พอคิดจะดูปั๊บมันก็จะไปที่ลมหายใจ มาตรงนี้ไม่ต้องทำปล่อยให้เป็นอิสระแบบลอยไปลอยมาเผลอไปเผลอมาไม่รู้อะไรแบบนั้นไปก่อน แล้วโดยเฉพาะอิริยาบถใหญ่เนี่ย ที่เราเคยดูอยู่มานานแล้วเนี่ยพอคิดจะดูปั๊บเนี่ยมันลงแล้ว ลงใจแล้วตรงนี้ไม่ต้องดู คือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร หรือไม่รู้ก็ช่างมัน ต้องปล่อยทิ้งเลยนะปล่อยทิ้งไปเลยแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้อะไร เพราะถ้าคิดว่าจะให้รู้จะดูทำความรู้สึกตัวอะไรขึ้นมาปั๊บไอ้ของเก่าก็จะขึ้นมา ตรงนี้ต้องเลิกคายไปเลยทิ้งไปเลย
พระอาจารย์ดักเลยเห็นไหมเพราะว่าโยมฟังมาไงจะต้องรู้ในอิริยาบถใหญ่ เห็นไหม
ใช่
ว่าอย่างน้อยมันจะไปที่ไหนต้องกลับมารู้อิริยาบถใหญ่เป็นประธานโยมก็เตรียมถามทางอีกแหละพระอาจารย์รู้ทัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องเพราะตัวนี้มันจะมารวมอยู่ ถ้ายังมีจุดศูนย์รวมตรงนี้ปั๊บพอคิดจะดูปั๊บมันรวมแล้ว
เออ
มันเพ่งแล้วมุ่งแล้วตรงนี้ไม่ต้องดู
แต่ถ้าเรารู้สึกตัวนี่มันจะรู้เองโดยที่ไม่ต้องถามเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเขามีอีกอย่างขึ้นมา อย่างเช่นพอคันแล้วก็เก่าแล้วก็รู้
ค่ะอย่างนี้จะรู้สึกเอง
นั่นเนี่ยอย่างเงี้ยคือธรรมชาติเขาใช่ไหม ได้ยินเสียงจังแจ๊กแจ๊กตรงนี้ไหม
ได้ยินค่ะ
เนี่ยตัวกระลอกกระถิกกระจั่นอะไรเนี่ยเนี่ยนะแค่รู้สึกได้ยินท่านนี้พอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราไม่ได้คิดว่าจะต้องดูต้องเอาสติไปตั้งไว้ที่หูตรงนี้ไม่เอาเลิกทิ้งไปเลย นะแค่ได้ยินเท่านี้พอ
อืม
ต่างกับที่เขาร้องแล้วก็ไม่ได้ยิน เห็นไหมฮะ
ค่ะ
และที่ไม่ได้ยินน่ะเขาอาจจะมาสนใจอยู่ตรงนี้หรือจะไปรวมอยู่ที่ใจหรือจะฟุ้งไปเผลอไปก็เขาก็ไปอย่างนั้นครับ แล้วแต่จะรู้ได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องทำความรู้สึกตัวอะไรทั้งหมด แล้วก็ทำสำรวม จะพูดถึงเรื่องการทำสำรวมเนี่ย
ค่ะ
การทำสำรวมนี่คือมันจะไปรวมๆอยู่ที่ใจ หรือรวมๆอยู่ที่กาย หรือรวมทั้งกายและใจ
ใช่เพราะว่าโยมเคยเพ่งกายนี่แหละไอ้สำรวมเนี่ยมันจะมารู้
และไอ้ตัวที่เพ่งมันไปรวมกับไอ้ตัวที่รวม
นิ่ง
บางทีรวมแล้วไม่เพ่งนิ่งๆอยู่
รวมที่ใจเนี่ยนะ ไม่เพ่ง
แต่พอเราคิดจะดูตัวนั้นมันจะเพ่ง เนี่ยมันจะทำสองอันแล้วตรงนี้แต่ตอนแรกนี่คือมันทำสำรวมจนไปรวมๆนิ่งๆอยู่ ที่ใจ แต่พอคิดจะดูปั๊บมันจะมาที่ลมหายใจหรือจะมาที่ท่าไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องทำตัวนี้ไม่ใช่ความหมายนะ
คือฟังเข้าใจแต่ว่าวิธีทำเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะพระอาจารย์
ให้เรียนรู้ที่ทำอยู่
มันยากนะ
เรียนรู้ที่ทำและไม่ปฏิเสธเขา เรียนรู้ที่ว่าคิดว่าจะต้องทำความรู้สึกตัวคิดว่าจะต้องทำสำรวม
ไอ้แบบเนี้ยพูดแล้วพูดง่ายแต่มันทำยาก
ก็ยากอยู่เพราะว่าที่ยากเพราะว่าเราทำอย่างนี้จนคุ้นเคย เคยชินกับที่ทำขึ้นนะแต่ต่อมาเรารู้ว่าเขาทำ แล้วก็ต่อมาก็ไม่ต้องหาวิธีแก้ไม่ต้องปฏิเสธเขา รู้ว่าเขาทำรู้ว่าเขารวมรู้ว่าเขานิ่งแล้วไม่สะดวกก็บริหารไป บริหารตัวนี้เช่นนั่งหรือนอนเขานิ่งๆก็บริหารเปลี่ยนแก้ใช้อิริยาบถย่อยบ้างไปแก้ทุกข์บ้าง เนี่ยเปลี่ยนแก้ไปไม่ได้คิดว่าจะให้มันหายอะไรแต่คิดว่ามันไม่สะดวกแล้ว นี่ในกรณีที่มันรวมแน่นๆนานๆนะ
เวลาเราแน่นๆขึ้นมาเรานั่งเนี่ยเราจะลุกไปเดิน
ไปได้เลย
เราก็ไปได้เลยไม่ต้องมานึกว่าอุ้ยเดินเพื่อจะให้มันคลาย
ไม่ต้องถ้าไปเดินจะให้มันหายให้มันคลายมันไม่หาย เพราะว่ามันพวกเดียวกัน นะ
แล้ว
แต่อีกพวกอีกคนอีกพวกหนึ่งอ่ะอีกพวกหนึ่งคือไม่ได้คิดว่าจะให้หายอะไรแต่ว่ามันไม่สะดวกอ่ะไอ้ที่มันรวมๆนิ่งๆแน่นๆเนี่ย ไม่สะดวกแล้วไปเดินก็ได้ไปอาบน้ำก็ได้ไปฝาดไปถูก็ได้ไปทำอะไรเพลินๆมันจะหายเมื่อไหร่ก็เรื่องของมัน
อืม อืม
พอมันหายเมื่อไหร่มันก็จะรู้มันหลุดไปแล้วเว้ยไอ้ที่รวมๆนิ่งๆแน่นๆหายไปแล้วมันรู้เองเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นนะนั่นแหละเขาจะคลายตัวของเขาโดยที่เราไม่ได้คิดว่าจะต้องแก้ให้มันหาย
อืม อ๋อ
เพราะไอ้ที่คิดจะแก้ให้หายเนี่ยมันไม่หาย เพราะว่ามันไม่ชอบไอ้ที่มันเป็นที่มันแน่น แล้วมันจะไปแก้ให้หายมันพวกเดียวกันไม่หายหรอก
โอ้
<laughs> มันต้องคนละพวกกันดิ <laughs> เนี่ยตัวนี้มันละเอียดมากเห็นไหมฮะ
โอ้โห
เอาตัวนี้อาตมาทำมาเยอะลองมาเยอะลองผิดลองถูกมาเยอะ เกือบ 10ปี
โอ้โหพระอาจารย์แล้วมีไหมคนที่ไม่ทำกรรมฐาน
ไม่มี
นะ
ไม่มี ต้องทำมากทำน้อยเท่านั้นแหละ
อ๋อทำน้อยเขาเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ แต่ถ้าหากว่ามาแล้วถูกเลยเนี่ยไม่มี เหมือนคนหัดขี่จักรยานขึ้นแล้วเป็นเลยขับไปได้เลยไม่ล้มเลยเนี่ยไม่มีอ่ะมันต้องลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานกันมาก่อนแบบนั้นแหละแต่จะล้มมากล้มน้อย <laughs> กรณีหนึ่งถ้าคนเคยทำมาแล้วแล้วเลิกแล้วรู้ ต่างกับที่คนที่ไม่เคยทำมาก่อน มันจะรู้ว่าเหมือนกับเราหลงป่า เข้าไปในป่าใหญ่ที่หนาทึบแล้วออกจากป่ามาได้ยังไงใช่ไหมฮะกับคนที่ไม่เคยเข้าป่ามันก็ไม่รู้ว่าหลงป่าเป็นยังไง
เขาก็เลยไม่สามารถจะมาบอกเราตรงนั้นได้
ไม่บอกได้บอกเวลาคนไปหลงป่าแบบเนี้ยทำความรู้สึกตัวแบบเนี้ยทำกรรมฐานอย่างเนี้ยจิตใจแบบเนี้ยเป็นยังไง ถ้าคนเคยทำมาก่อนเนี่ยจะรู้ นะจะรู้วิธีออกจากป่ายังไง นะแล้วทีนี้ออกจากป่าใหญ่ที่หนาทึบแล้วยังมีป่าเล็กอีกนะ ยังมีรายย่อยปลีกย่อยอีกเนี่ยต้องเรียนรู้ก็ต่อไปอีก
อย่างโยมสมมุติโอ้โหไม่ต้องสมมุติแล้วถ้ามันหลุดตรงนี้ได้นี่โยมจะต้องไปเจออย่างอื่นอีกเยอะใช่ไหม
ยังเจออีก
ไอ้พวกที่การทำกรรมฐานพวกเนี้ย
ใช่มีเยอะมาก หลากหลาย
โอ้โห
นะแล้วก็ไม่ต้องกลัวสนุกมากถ้าเข้าใจเล่นรู้กับเขาตัวนี้นะสนุกกับการเรียนรู้
พอเรารู้จุดนี้แล้วเนี่ยนะ
ใช่สนุกกับการเรียนรู้เข้ามาก็รู้เข้าไปก็ไปรู้เท่านั้นเอง เรียนรู้กับเขาเหมือนกับ ละครขันธ์ห้า เห็นไหมที่เขาเล่นตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ เห็นไหมตัวไหนโผล่ขึ้นมา โลภะโทสะโมหะ กุศลสติปัญญาความเพียรตัวไหนออกมาก็เรียนรู้รู้เฉยๆรู้ละครขันธ์ห้าเฉยๆเรียกว่าดูละครขันธ์ห้า
คือถ้าเราทำตรงนี้หลุดแล้วเราก็จะเป็นอย่างที่พระอาจารย์ว่า
ใช่ก็เรียนรู้
แล้วกิเลสมันจะไปทำยังไงอีกอ่ะมันก็คือไม่ได้ทำแล้วนี่
ไม่ทำเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำไงแต่มันจะเรียนรู้กับที่ไม่ต้องทำแบบนั้นแต่ก็รู้ได้ นะแล้วจะรู้คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวกว่าที่เราทำสร้างขึ้น
แล้วถ้าหลุดแล้วนี่หลุดเลยใช่ไหมคะ
ก็บางทีถ้าอุปมาเหมือนเราผูกไว้หลายเปาะเยอะมากไอ้เปาะที่เรานี้เราแก้ถูกปุ๊บมันก็หลุดไป ไอ้อีกหลายๆเปาะที่เราผูกเอาไว้อะทุกอารมณ์ทุกทวาร
ยังมีอีก
<laughs> ที่เราสร้างเอาไว้ตรงนั้นน่ะเราต้องไปเรียนรู้มันทุกอารมณ์ทุกทวารที่เราไปทำความรู้สึกตัวไว้ไปผูกเอาไว้แหละ เห็นไหมฮะแล้วก็มาเรียนรู้อารมณ์ไหนที่เขาพอจะรู้ได้เช่นทางเสียง ที่เขาปรากฏรู้ได้รู้สึกได้ยินพอแล้วแค่นี้เรารู้ได้แค่นี้หรือว่าอิริยาบถย่อยเช่นการเหยียดการคู่การก้มการเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวา เห็นไหมเนี่ยเขามาเรียนรู้แล้วแต่เขาจะรู้ได้คือรู้แบบไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นไม่ได้คิดว่าต้องกำหนดอะไร ไม่ได้คิดว่าจะต้องดูอะไร นะเปลี่ยนจากดูอิริยาบถ สี่อิริยาบถใหญ่ตัวนี้นะ พอเสียงมาปรากฏก็ได้ยินเราไม่ได้คิดมาก่อนเลยไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ยคืออารมณ์เขาโชว์รู้เฉพาะหน้า แล้วก็อิริยาบถย่อยเหยียดคู้ก้มเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวาปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนคันแล้วก็ทำแล้วก็แก้ รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้เนี่ยนะเรียนรู้แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรก็มันไม่ต้องคิดว่าจะต้องคอยเอาสติไปตั้งไว้ตามความรู้สึกตัวตรงนี้ไม่เอา ตัวนี้เลิกไปเถอะ ไม่ใช่แน่นอน
อ๋อ
ถ้าหากว่ามันใช่นะเป็นความรู้สึกตัวที่เป็นของจริงเขานะ ป่านนี้มันไปไกลแล้ว
ใช่
<laughs> ไม่วนอยู่แถวนี้หรอก
โยมก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ คือเมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันใช่แล้วก็ทำ เอ๊ะมาเมื่อไหร่ก็มาอยู่ตรงเนี้ยมาเมื่อไหร่ก็ไม่หลุดมันต้องมีอะไร
ใช่ ใช่มันเป็นตัวตัณหาก็สร้างขึ้นมาเราคือตัณหาตัณหาคือเรามันพวกเดียวกันใช่ไหมฮะ ทีนี้มันต้องมีอีกพวกหนึ่งที่จะมารู้จักตัณหาที่มันสร้างขึ้นมาตัวนี้นะ
พระอาจารย์แล้วมันก็สร้างได้แปลกนะ ดูนั่งดูรูปนั่งเนี่ยมันไปเห็นความรู้สึกสองอย่าง
อะไร
เห็นไอ้ตัวที่เมื่อยมาก
อ่า
เมื่อยอยากจะเปลี่ยน และตัวเราเนี่ยอยู่ในตัวอยากเปลี่ยน
อ่า
มันบอกว่าเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
อ่า อ่า
แล้วไปเห็นอีกตัวหนึ่งกำลังดูความเมื่อยอยู่ ตัวเนี้ยมันดูอยู่ไอ้ตัวนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ มันไปเห็นสองตัว มันผิดทั้งคู่เลย
ก็ไม่เป็นไรให้รู้เท่านั้นเอง นะ ให้รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาอยู่ คือไม่ต้องไปตัดสินเขาว่าผิดหรือถูก
เหรอคะ
แต่ให้รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เขารู้ได้นะสามารถรู้ได้
มันเป็นเพราะอะไรถึงไปเห็นอย่างนั้น
อันนี
ไปเห็นความรู้สึกสองอันอย่างนั้น้
เกิดจากจิตรวมตัวนั่นแหละ
เหรอคะอ๋อ
สามารถรู้ได้จริงๆรู้ได้มากกว่านี้อีก
อ๋อเหรอเกิดจากจิตรวมตัว และประเภทหูที่ได้ยินเสียงสูงสูงต่ำต่ำนี่ล่ะคะ
นั่นแหละพวกเดียวกันเนี่ย
จิตรวมตัวหมดเลย
ใช่พวกเดียวกันเลย
ไม่ใช่ว่าได้เสียงปรมัตถ์นะ
ไม่ใช่ แต่ทีนี้ที่สำคัญคือเนี่ยมันเข้าใจผิดคิดว่าถูกคิดว่ารู้แล้วตัวเนี้ยมันไปเพิ่มความเห็นผิดแล้วตัวนี้ใครไปบอกว่าไม่ถูกก็จะโกรธ
ก็ถูกแล้ว เราทำใหม่ เราเองก็ยังมีสองจิตสองใจ
ใช่มันยังอย่างนี้อยู่เพราะว่า
พอเราหลุดชุบ ทางนั้นละมั้งก็เอากลับไปทำอีกอยู่อย่างเงี้ยคือมันยังไม่เต็มร้อยไงพระอาจารย์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือมันยังเป็นอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันยังต้อง ลองผิดลองถูกก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นตัวจริงนะ ที่ฟังแล้วเข้าใจเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นตัวจริง มันต้องไปเห็นไอ้สภาวะของจริงของมัน ที่มันไม่ต้องทำความรู้สึกตัวไม่ต้องกำหนดอย่างที่เราเคยทำอ่ะ นะแล้วก็เรียนรู้กับธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่จริงๆตัวนั้นอ่ะ ให้แบบดูหนังใบ้ แต่ทีนี้เราคอยไปพากย์ไปกำกับการแสดงอยู่ เราไม่ได้ดูหนังใบ้นะ ไม่ได้ดูละครนะ เราไปหัดละครนะ แต่ตอนนี้ให้เราหยุดหัดละครขันธ์ห้า
แล้วทำไมตอนอยู่วิวัฒน์โยมก็ไม่แน่นตั้งนานนะจนโยมคิดว่าหลุดแล้วหายแล้ว
คือมันก็หายตอนที่เราไม่ทำมันเนี่ยไม่คอยมาดูลมหายใจไม่คอยกำหนดอะไรตัวนั้น มันก็จะหายไป นะแต่พอจิตมันสงบปั๊บมันก็จะมารวมแล้วมันก็ไอ้ของเก่ามันก็จะขึ้นมาง่าย มันก็จะมารู้ได้ง่ายพอคิดจะดูปั๊บมันก็ขึ้นแล้วหรือบางทีไม่ได้คิดหรอกเขาก็ขึ้นเลย
ใช่ ไม่แค่ยังไม่ทันคิดเลยแค่รู้สึกตัวเฉยๆเนี่ย
คืออันนี้ มันขึ้นอยู่ที่เราฝึกเขาไว้เราทำเขาไว้เอง นะทีนี้เราต้องยอมรับเขาว่าเราฝึกเราทำไว้เอง ไม่มีใครมาทำให้เรา แต่มาเมื่อก่อนเป็นเนี่ยก็เข้าใจว่าเราเนี่ยเข้าใจผิดเองเราฟังแล้วเราแปลงข้อมูลผิดเองครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเข้าใจถูก
ใช่
แต่พอเราฟังแล้วเราแปลงข้อมูลผิด
แปลงผิดจริงๆ
คิดผิดทำผิดนะ
เอาแค่ตารู้สึกว่ากำลังดูนี่โยมแปลงผิดเลยเนี่ยถ้าไม่คุยกับพระอาจารย์โยมก็ทำแบบเดิมเพราะว่ามันต้องกลับมารู้สึกที่ตัว
ใช่
โยมก็ตาก็มองแต่เอาความรู้สึกไว้ในตัวก็มาจับอยู่เงี้ยตาก็มองไอ้นี่ก็จับ
อ่า อ่า
เอ๊ะมันก็แน่นไม่ถูก
ใช่ มันจะรู้ที่ผลมันแน่น
แต่ไม่เข้าใจ ฮะ
แต่ไอเหตุที่มาที่ฟังมาแล้วมาแปลงข้อมูลตรงนี้ไม่รู้หรอก ทุกคนไม่รู้
ไม่รู้
ว่าเรามีข้อมูลข้างในใจของเราไว้ผิดนะแล้วพอเราฟังปั๊บเราก็แปลงข้อมูลผิดตรงนี้นะไม่รู้นะแล้วเราคิดว่าทำอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้แหละถูก
แม้แต่หนังสือก็เหมือนกันตัวหนังสือเนี่ยอ่านออกมาก็เหมือนกันพระอาจารย์
ใช่ ใช่จริงๆอ่ะตัวหนังสือก็ดีครูบาอาจารย์ที่เขาพูดดีจริงๆนะ มันต้องสื่อให้ตรงกับสภาวะที่เขาเข้าใจได้เลยไม่ต้องมาแปลงข้อมูลผิด ใช่ไหมฮะ เอาอย่างเอามาทำความเข้าใจอย่างที่เห็นเนี่ยความรู้สึกที่เห็น ไม่ต้องมา ทำความรู้สึกตัว
ว่ากำลังเห็น
อะไร ไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้อง ก็ขณะที่กำลังเห็นนะมันมีแล้วประสาทตายังดี ใช่ไหม จักขุวิญญาณก็ยังดีมันมีรูปารมณ์มันก็ต้องเห็นแค่นั้นแหละแค่นี้
ขณะเห็นนั่นแหละคือกำลังเห็น
นั่นแหละแค่นั้นเองเนี่ยเราต้อง
เห็นแล้ว และให้เห็นว่าเป็นรูปด้วยนี่สำคัญ
จริงๆของมันเป็นของมันอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เราไปบอกว่ามันเป็นรูปเป็นนามนะ สภาวะของเขาอ่ะ
ให้รู้สึกตัวว่ากำลังดู
สภาวะของเขาอ่ะของเขาเป็นอยู่แล้วนะ
เขาก็เป็นรูปอยู่แล้ว
ไม่ใช่เราต้องทำความรู้สึกตัวแล้วถึงจะเป็นนามที่เห็นขึ้นมาไม่ใช่ตัวนั้น ไอ้ตัวนี้เราไปสร้างขึ้นมานะ
นี่ส่วนมาก
ของเขาอ่ะเขาเป็นรูปเป็นันาม
ย งดูรูปนอนเนี่ยพระอาจารย์ จะให้รู้สึกตัวว่ากำลังดูรูปนอน ก็ดูในอาการที่นอน แล้วก็รู้ว่ามันเป็นรูปนอน เนี่ยมันก็ผิดแล้วสิ
ทำมากี่ปีแล้วล่ะ
ตลอดเลย
แล้วไปถึงไหนแล้ว
ก็อยู่อย่างเงี้ย
เลิ
แล้วที่ถูกอะคะ
กไปก่อน เพราะตรงนี้พอเราฟังข้อมูลใหม่ปั๊บมันจะเอาไปทำใหม่อีกรูปแบบหนึ่งแล้วจะยากกว่าเก่า มันจะมีรูปแบบที่จะทำให้เนียนกว่าเก่า
อ๋อ
ตัวนี้จึงไม่แนะนำไปตรงนี้
อ๋อถึงไม่บอกวิธีที่ถูกคืออะไร
เพราะว่าของเก่าอ่ะ ให้เลิกของเก่าตรงนี้ก่อนพอคลายของเก่าปั๊บแล้วเดี๋ยวไปเห็นเอง ไปเห็นเองว่าเฮ้ยเราไม่ต้องกำหนดไม่ต้องทำความรู้สึกตัว ลองใช้อิริยาบถอื่นก่อนก็ได้อิริยาบถใหญ่เนี่ยยังไม่ต้องดูไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องทำความรู้สึกตัวอะไรทั้งหมด ใช้อิริยาบถย่อยถ้าเป็นไปได้นะ มาเรียนรู้กับอิริยาบถย่อยที่เราแก้ทุกข์ที่เราเปลี่ยนที่เราแก้ขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอวปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
เราเอาแค่รู้สึกอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องอะไร
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาจะรู้ได้ตรงนี้นะ
เพราะว่าถ้าไปหาเหตุผลนี่ไม่ได้แหละ
ต้อง ไม่ต้องเอา
เอาแค่รู้สึกเฉยๆรู้สึกไม่รู้สึกก็แล้วไป
ได้ แค่นั้นพอเอาแค่สองอย่าง รู้กับไม่รู้ นะไม่ต้องไปทำอะไรขึ้นเพิ่มไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะปกติ คนทั่วไปไม่รู้เขาก็ไม่เป็นไรเขาไม่เดือดร้อนนะ แต่ผู้ปฏิบัตินะ ถ้าไม่รู้มันเดือดร้อนนะ เนี่ยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทน ต่อกระแสของตัณหาที่เขาอยากดูอยากรู้อยากเห็น
โยมรู้แล้วว่ามันทนยาก เพราะว่าเราเคยทำเคยรู้มาตลอด
ใช่ตัวนี้
แล้วพอมาไม่ให้ทำทรมาน
ทรมานที่เนี่ยต้องใช้ความอดทนแล้วก็อดทนตรงเนี้ยต้องเรียนรู้กับเขาเขาเป็นครูนะเขาสอนเราอยู่นะ
ทนยาก
เพราะเราใส่ใจเขาผิดนะ อโยนิโสมนสิการน่ะเราใส่ใจผิด ความรู้สึกแบบนี้ก็ถึงเกิดเราเข้าใจผิดคิดผิดทำผิดเขาถึงเกิดแบบนี้บ่อยๆแล้วก็เป็นขบวนการทำตลอดนะ ต่อไปเราก็มาเรียนรู้ขบวนการตรงนี้ แล้วเขาก็จะค่อยๆคลายตัวเองเรารู้แล้วเราไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องปฏิเสธเขา แล้วต่อไปจะสนุกกับการเรียนรู้เขา โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเอาเขามาก็มาเหมือนละครขันธ์ห้าอะไรมาล่ะ อะไรออกจากโรงมาล่ะนะฮะอันนี้ตอนนี้มีปวดมีเมื่อยเอาก็เรียนรู้ตรงนี้ไอ้ทางตาเห็นเอาก็ไปเรียนรู้ตา
แต่ต้องอาศัยวิเวกใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้
ถ้าไม่มีวิเวกมันจะไม่สามารถมาทำตรงอย่างนี้ได้
วิเวกมีสองอย่างไง
กายกับสุตะ
กายวิเวกกับจิตวิเวกตรงนี้ก่อนแต่จริงๆแล้วก็กายวิเวกนี่มาก่อนนะฮะ และส่วนอาวุธนี่มีสามนะมีสุตตาวุธ แล้วก็วิเวกาวุธปัญญาวุธนะฮะต้องได้สุตตาวุธก่อน ฟังแล้วเข้าใจถูกก่อน
คือถ้าเราไม่มาเข้าห้องกรรมฐาน หรือถ้าเราอยู่บ้านถ้าเรามีงานเยอะเราก็ไม่สามารถจะมาทำรู้อย่างนี้ได้
ไม่ได้แต่ต้องได้จากการฟังตัวนี้ให้เข้าใจตัวนี้ก่อน แล้วต่อไปพอไปอยู่วิเวกตรงนี้ก็ได้ไปอยู่บ้านก็ได้นะ
อยู่บ้านมันมีงานอย่างอื่นนี่คะมันจะได้
ก็ พอเราเข้าใจตรงนี้พอมันคลายเรื่องการทำพวกนี้แล้วเนี่ย
อ่า
มันจะมาเรียนรู้อารมณ์ได้